เทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะ Attention please, all passengers standing at the end of platform number one. Please be careful of the train. โปรดทราบค่ะขณะนี้ได้กำหนดเวลาที่ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ทำการปล่อยขบวนรถ เร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสี่ เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลา ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่ หนึ่ง ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ควนเนียงเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลง หรือใช้บริเวณบันไดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อน พลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถค่ะ ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่สถานีควนเนียงที่นี่สถานีควนเนียงท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีควนเนียงก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ ของท่านที่นำติดตัวมาระหว่างการเดินทางนำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้นะครับคือขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ โปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เทียบชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีควนเนียงแล้วนะครับเมื่อออกจากสถานีควนเนียงไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี หานเทาสถานีบางแก้วสถานีเขาชัยสน และสถานีพัทลุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ผู้โดยสารผู้ตามที่นี่สถานีหาดเทาที่นี่สถานีหาดเทาผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีหาดเทาขอลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของของท่านที่นำติดตัวมาทำตัวให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ รถจะเทียบในชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลาตามหน้าจอท่าน สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีผู้โดยสารที่ถึงตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นสู่บนรถและจัดหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ผู้โดยสารผู้ตามและขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีหาดเทาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางแก้ว สถานีเกษตรสนและสถานีพัทลุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีรถไฟหาดเทาในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกและในความล่าช้าของขบวนรถมาในโอกาสนี้ด้วยครับ และขอให้ทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบโชคดีทุกท่าน และขอความกรุณาผู้โดยสารโปรดอย่าขึ้นลงหรือใช้ขึ้นลงบันไดที่ผู้โดยสาร หรือข้อต่อโดยสารเป็นผู้โดยสารในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่บางครั้งท่านอาจได้รับอันตรายได้ครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีพัทลุงที่นี่สถานีพัทลุงผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพัทลุงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบสถานีพัทลุงในทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลาตามหน้าตั๋วของท่าน สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเป็นขบวนรถที่ล่าช้ามาจากกำหนดเวลาเดิมค่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ โปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อระหว่างตู้โดยสารเป็นที่โดยสารและอย่าขึ้นลงบันไดในขณะที่ขบวนรถเคลื่อนที่พลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายได้ค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากคลองสถานีแหลมตะโนดสถานีบ้านขอนหาดและสถานีชะอวดเป็นสถานีถัดไปค่ะสถานีพัทลุงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณและขอให้ท่านได้ใช้รถไฟเป็นการหาที่สถานี
Can't find a reason why. Couldn't get any closer. We couldn't get any closer.